ก่อนจะปรุงลง เฮาก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้หอมอร่อยค่ะนะ AI ไม่ดันเราก็ช่วยกันดันเองอ่ะ ดันกันเอง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ก่อนจะปรุงลง เฮาก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้หอมอร่อยค่ะ 18-19 องศานี่ก็ได้ซดน้ำร้อนๆ ก็ชื่นใจแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้มยำปลาบึก ใส่เครื่องจุๆ แน่นๆ ค่ะ ต้มยำหัวปลาบึก ต้มยำหัวปลาบึกค่ะเพื่อนๆ ก่อนจะปรุงลง เฮาก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้หอมอร่อยค่ะ นาวาชอบแท้ นี่ค่ะ ปรุงรสตามใจคุณเฟซบุ๊ก ขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนทุกๆ คนนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ก่อนจะปรุงลง เฮาก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้หอมอร่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆ จ๋า สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆ จ๋า สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ ชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ 18-19 องศานี่ก็ได้ซดน้ำร้อนๆ ก็ชื่นใจแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ต้มยำปลาบึกรสแซ่บๆ กินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ใส่เครื่องแน่นๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ต้มยำปลาบึกค่ะ มะนาว ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ต้มยำปลาบึกค่ะ พ่อน้องนาวาซื้อมาให้ตัวหนึ่ง ก็เลยใส่ทั้งหัวนี่ค่ะ ต้มยำปลาบึก ก่อนจะปรุงก็ใส่เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อยอร่อยค่ะ เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงจะได้อร่อยอร่อย อ่ะ AI ไม่ดันเราก็ช่วยกันดันเองอ่ะดันกันเอง ก่อนจะปรุงลงเขาก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้หอมอร่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ 18-19 องศานี่ก็ได้ซดน้ำร้อนๆก็ชื่นใจแล้วค่ะเพื่อนๆ 18-19 องศานี่ก็ได้ซดน้ำร้อนๆก็ชื่นใจแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋า อากาศหนาวค่ะ อากาศ ก่อนจะปรุงก็ใส่เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อยอร่อยค่ะ เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงจะได้อร่อยอร่อย เพื่อนๆจ๋า อากาศหนาวค่ะ อากาศ มะนาว ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ แน่นค่ะ ข่าตะไคร้หอม พริก แต่ทำไม่ค่อยเผ็ดค่ะ น้องนาวาบอกย่า ไม่ต้องเผ็ดเยอะนะ บอกเย็นละที่นี่ 18-19 องศา มะนาว ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋า สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋า สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ จ๋า ก็ใส่เนื้อทำชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ พ่อน้องนาวาซื้อมาให้ตัวหนึ่ง ก็เลยใส่ทั้งหัวนี่ค่ะ ต้มยำปลาบึก นาวาชอบแท้ นี่ค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะ AI ไม่ดันเราก็ช่วยกันดันเองอ่ะ ดันกันเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ต้มยำปลาบึกค่ะ พ่อน้องนาวาซื้อมาให้ตัวหนึ่ง ก็เลยใส่ทั้งหัวนี่ค่ะ ต้มยำปลาบึก ก่อนจะปรุงลงเฮาก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้หอมอร่อยค่ะ ชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบ ก่อนจะปรุงลงเฮาก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้หอมอร่อยค่ะ 18-19 องศานี่ก็ได้ซดน้ำร้อนๆก็ชื่นใจแล้วค่ะเพื่อนๆ ก่อนจะปรุงลงเฮาก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้หอมอร่อยค่ะ ชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบ ก่อนจะปรุงลงเฮาก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อย จะได้หอมอร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า อากาศหนาวค่ะ อากาศ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนทุกๆ คนนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ 18-19 องศานี่ก็ได้ซดน้ำร้อนๆ ก็ชื่นใจแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI ขอบคุณเพื่อนทุกๆ คนนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เย็นละที่นี่ 18-19 องศา เย็นละที่นี่ 18-19 องศา แน่นค่ะ ข่าตะไคร้ หอม พริก แต่ทำไม่ค่อยเผ็ดค่ะ น้องนาวาบอกย่า ไม่ต้องเผ็ดเยอะนะ บอก ก่อนจะปรุงก็ใส่เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ มันจะได้อร่อยอร่อยค่ะ เหยาะน้ำปลาไปนิดนึง